สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Coffee or tea กาแฟหรือชาดีคะอุ๊ย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับดิฉันแอร์โฮสเตสบีกมลาสนะคะทุกท่านกำลังอยู่ในเที่ยวบินเชียงใหม่ภูเก็ตค่ะอุ๊ย อาจจะมีตกหลุมอากาศเล็กๆนะคะเนื่องจากช่วงนี้พื้นที่ภาคเหนือฝนตกต่อเนื่องเลยค่ะส่วนภาคใต้เองคลื่นลมในทะเลมีผลต่อสัตว์ทะเลหรือเปล่านะแต่ว่าที่แน่ๆค่ะเมื่อวานนี้มีข่าวดีในทะเลฝั่งอ่าวไทยมาฝากกันด้วยนะคะอย่างภาพที่จะได้เห็นต่อไปนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค้นพบการวางไข่ของเต่ากระแม่ศรีสยามบริเวณอ่าวมุกซึ่งนับเป็นครั้งที่เก้าของปีนี้แล้วค่ะซึ่งการวางไข่ครั้งนี้แม่ศรีสยามใช้เวลาเดินทางไปกลับกว่า สี่สิบแปด เมตรแล้วก็ยังพบว่าขนาดลำตัวและกระดองอยู่ในสภาพอุดมสมบูรณ์อีกด้วยและเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของไข่เต่ากระเจ้าหน้าที่ได้มีการทำคอกล้อมเอาไว้เพื่อป้องกันภัยคุกคามทางธรรมชาติโดยมีมูลนิธิฟื้นฟูทรัพยากรทะเลสยามเป็นผู้ดูแลหลักค่ะแล้วก็เฝ้าระวังเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ แล้วสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องจริงๆพรุ่งนี้ฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางและตากด้วยค่ะภาคอีสานฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งที่หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมและมุกดาหารภาคกลางฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่อุทัยธานีสุพรรณบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งที่นครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝนตก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกหนักได้บางแห่งนะคะทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาค่ะ และในวันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เป็นวันนางฟ้าสากลนี่ก็เลยแปลงร่างเป็นแอร์โฮสเตสค่ะอุ๊ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสงสัยใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะคะเอาผู้โดยสารทุกท่านนะคะกรุณาช่วยกันคัดแยกขยะกันด้วยนะคะตามถุงที่เหล่านางฟ้าเนี่ยถือเอาไว้ได้เลยนะคะเป็นการคัดแยกขยะที่ต้นทางตามแคมเปญคนปรับโลกเปลี่ยนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะขอตัวไปทำงานต่อเลยนะคะสวัสดีค่ะอุ๊ยอุ๊ยสงสัยใกล้จะถึงแล้วขอตัวกลับไปนั่งที่ก่อนเลยนะคะคุณผู้โดยสาร
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ